รู้จักพอประมาณแค่ไหนตรงนี้สำคัญที่สุด เราจะต้องขยันขนาดไหน มันก็เอาแค่ว่าพอทำได้และรักษาใจเราให้ดี แค่ให้มีชีวิตอยู่แบบไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินเขา และสุขภาพร่างกายก็ไม่เสียจนเกินไปดีกว่าไหม แม่ต้องมองว่าคนที่มีบุญหยิบจับอะไรคิดอะไรเนี่ยมันเป็นเงินเป็นทองแต่คนมีกรรมมาลูกทำเหนื่อยเกือบตายก็ยังโดนโกงค่าแรง ฉะนั้นมันเป็นอย่างนี้มาทุกยุคทุกสมัย อยู่ที่บุญทำกรรมแต่งของตัวบุคคล ก็เพราะความที่มันไม่พอใจกับสิ่งที่มีที่เป็นนั้นสำคัญที่สุด มันก็ต้องมีรากฐานของผลของทานทำให้ชีวิตเราคล่องตัว ถามว่าเอาแล้วถ้าเป็นคนจนไม่มีจะกินทำไง ก็รักษาศีลสิ รักษาศีลคือการรักษาใจ เจริญภาวนาให้อยู่กับฐานกาย และระหว่างลมหายใจเข้าออก พยายามสำรวมใจให้ไม่คิดเบียดเบียนใคร ไม่คิดร้ายใคร เวลาใจสงบเป็นขณะก็อธิษฐานเบิกบุญเก่าสิ เหมือนกด ATM ถ้าสมาธิดีมันก็กด ATM ซับมา สมาธิไม่ดีก็เหมือนกับกดตัวเลขคาดเคลื่อน ใจรู้จักพอใจกับสิ่งที่มีที่เป็น แต่มีวิริยะความเพียรในการสู้กับนิวรณ์ในช่วงตี 3ตี 4ตี 5ลุกขึ้นมาเดินจงกรมนั่งสมาธิสักชั่วโมง เพื่อให้สติมันตื่น พอสติตื่นแล้วนิวรณ์ครอบงำไม่ได้ อธิษฐานบารมี เบิกบุญส่งความรักปรารถนาดีไปให้กับเพื่อนร่วมโลกก่อน แล้วก็แผ่เมตตาให้กับไม่ว่าทรัพย์ที่เราได้มาจะมาจากใครก็ตาม ขอให้เขาเหล่านั้นเจริญรุ่งเรือง อยู่เย็นเป็นสุขส่งความรักปรารถนาดีไปให้กับผู้มีอุปการะคุณ จากนั้นเราก็อธิษฐานจิตขอโอกาสให้เราได้มีช่องทางทำมาหากินที่ไม่เบียดเบียนใคร ทรัพย์ได้มาขอสัญญาว่าจะแบ่งเป็น4ส่วนตามคำสอนพระพุทธองค์ ถ้าเรารู้จักกินรู้จักใช้และรู้จักประมาณ แม่เชื่อว่าถ้าขยันหนักเอาเบาสู้ มันจะประสบความสำเร็จในชีวิต